สวัสดีครับพบกับผมหมออยู่ในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่ เป็น ชาววันพฤหัสนะครับดวงในเดือนเมษายนนี้นะครับกับ การเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับนะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับกับการเปิดไพ่สำรับละเก้าใบนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับอะไรถ้าไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนะครับอะไรถ้าผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ก็มาดูกันนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับในเรื่องของการงานผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับดวงในเดือนเมษายนนี้นะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจะสื่อพลังความหมายของการงานธุรกิจของท่านผ่านมาต่างไพ่ ยิปซีในแบบใดบ้างนะครับผู้ที่เป็นชาววันพฤหัสบดีนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับเดทนะครับการจบอะไรลงแล้วก็เพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆนะครับบางคนก็มีโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสถานที่ประกอบสัมมาอาชีพได้เช่นกันนะครับที่จะเกิดขึ้นแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ที่เกิดขึ้นนั้นก็จะไปสู่ทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับบางคนมีโอกาสเดินทางไปพำนักต่างๆประเทศได้ด้วยนะครับบางทีก็ไปทำธุรกิจส่วนตัวหรือไม่ก็ไปรับตำแหน่งใน หน้าที่ในต่างประเทศได้ด้วยนะครับ แล้วก็สิบ กว่าไปกับข้าวถ้วยนะครับความสำเร็จความสมหวังสมบูรณ์พูนสุขที่จะนำมากับความสำเร็จความเติบโตนะครับก็เปลี่ยนแปลงจากสถานการณ์ที่แม้นบางสถานการณ์ ชาววันพฤหัสบดีอาจจะไม่ได้เต็มใจนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายอะไรก็ตามแต่นะครับแต่ว่าจะก้าวไปสู่ของความสำเร็จความเติบโตที่ดีกว่าเดิมนะครับที่บางทีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเชื่อถือให้การไว้วางใจนะครับถึงอาจจะมีการเปลี่ยน หน้าที่ตำแหน่งตำแหน่งอะไรขึ้นมาใหม่ให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไปรับหน้าที่ใหม่ ที่ดีกว่าเดิมนะครับ ก็ไปไปต่อมานะครับการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในสิ่งที่ดียิ่งขึ้นนะครับการงานธุรกิจที่เติบโตรุ่งเรือง นะครับเข้ามาใครที่เกิดว่างงานในเรื่องของการงานนะครับก็มีโอกาสงานพุ่งเข้ามาให้ได้มีงานทำหรือใครที่ออเดอร์น้อยๆที่ผ่านมานะครับงานก็จะพุ่งเข้ามามากมายนะครับไอ้ต้องรับกันบางคนก็รับไม่หวัดไม่ไหวอันนี้ก็ต้องจัดลำดับในเรื่องของการดูแลการงานให้เกิดสำเร็จให้ทันตามเวลาด้วยสำหรับที่มี อะไรที่เข้ามาหลายๆชิ้นหลายๆงานนะครับต้องวางระบบระเบียบในการทำงานที่ดีพอสมควรแล้วก็จะไปเกิดความสำเร็จนะครับบางคนก็จะมียกระดับสายการงานที่เคยเป็นธุรกิจ เป็นงานอดิเรกยกระดับขึ้นมาเป็นงาน อาชีพต่อไปนะครับที่จะส่งเสริมบางคนก็ขยับขยายในเรื่องของการงานธุรกิจกว้างขวางมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมการทำธุรกิจสื่อสารออนไลน์ที่เติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับหรือใครที่ทำธุรกิจในประเทศอยู่ก็จะกว้างขวางต่อไปกับการร่วมธุรกิจกับชาวต่างชาติขึ้นมานะครับหรือบางคนก็ไปลงทุนในต่างประเทศนั่นเองนะครับที่มีขึ้นมานะครับที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้นนะครับที่ เปลี่ยนสถานที่ประกอบสัมมาอาชีพ เปลี่ยนถิ่นนะครับ แล้วก็ ก้าวดาบนะครับสถานการณ์ของการคิดนะครับที่อาจจะมีด้วยในช่วงเดือนเมษายนนี้ของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับอาจจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาทำให้ต้องครุ่นคิดพอสมควรเช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับการคิดมากบางทีคิดเกินเหตุก็ทำให้เสียสุขภาพอาจจะทำให้เกิดการเจ็บป่วยได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในเรื่องของสุขภาพ นะครับหรือไอโรเฟนนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การคุ้มครองสนับสนุนส่งเสริมได้ในทิศทางที่ดีนะครับแม้ท่านจะมีอะไรเข้ามาเป็นสถานการณ์ให้ท่านครุ่นคิดกังวลก็ตามนะครับแต่ด้วยพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็พลังบุญบารมีของท่านนะครับการสร้างบุญสร้างกุศลมาคุณงามความดีที่กระทำมาก็ช่วยหนุนนะครับและก็ภูมิความรู้แห่งจิตวิญญาณของท่านก็จะทำให้ท่านคิดไตร่ตรองแล้วนำพาไปสู่ความเหมาะสมความคู่ควรที่ควรจะเป็นถูกต้องตามหลักธรรมตาม ประเพณีได้ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ไปไปที่มา The Lover นะครับผู้เป็นหุ้นส่วนผู้ร่วมงานนะครับทำงานร่วมกับผู้อื่นก็เข้าใจกันในทิศทางที่ดีมีความรักความสามัคคีที่จะส่งเสริมไปสู่ความสำเร็จความเติบโตที่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับหุ้นส่วนก็หุ้นส่วนที่ดีผู้ร่วมงานก็ร่วมงานที่ดีรู้ใจซึ่งกันและกันนะครับแต่บางสถานการณ์ก็อาจจะไม่ค่อยพึงพอใจให้กับ ชาววันพฤหัสบดีบ้างเช่นกันนะครับที่มีอะไรเข้ามาบางทีก็ไม่สมดังใจไม่ตันใจบ้างอะไรบ้างนะครับที่อาจจะสร้างความหงุดหงิด ให้เกิดขึ้นอันนี้ไอ้ชาววันพฤหัสบดีต้องควบคุมสติอารมณ์นะครับวันไหนถ้าอะไรเข้ามาเป็นพลังที่ทำให้เกิดความหงุดหงิดนะครับซึ่งบางทีก็ไม่สมดังใจปรารถนาอันนี้ก็ต้องควบคุมให้อยู่ในสภาวะปกติก็จะทำให้บริหารจัดการการงานธุรกิจของท่านนั้นเดินไปนะครับแล้วก็พยายามทำความเข้าใจกับผู้อื่นด้วยความรักด้วยความเข้าใจกันด้วยสามัคคีที่ดีนะครับก็จะส่งผลให้การงานธุรกิจนั้นเดินหน้าสำเร็จนะครับ ไปไปต่อมานะครับในเรื่องของการงานอาจจะมีอะไรเข้ามาเป็นเล่ห์เหลี่ยมเป็นแอบแฝง ให้กับชาววันพฤหัสบดีนะครับหรือบางที อะไรที่เข้ามาสร้างความหงุดหงิดสร้างให้เกิดความกังวลขึ้นหรือไม่สมดังใจขึ้นแล้วก็อาจจะมีการชะเง้อชะงักชะลอไม่กล้าในการที่จะลุยต่อไปนะครับอันนี้ก็อาจจะทำให้มีการคิดมากได้เช่นกันอย่างที่ไพ่เก้าดาบขึ้นมานะครับอาจจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามา สร้างความไม่พึงพอใจให้เกิดขึ้นแล้วก็เกิดมีการคิดมากกังวลมากนะครับแล้วก็บางทีบางสถานการณ์อะไรที่มันยังไม่ กระจ่างชัดมีอะไรแอบแอบแฝงแฝงคลุมเครืออยู่นะครับและก็บางทีการจะลงทุนเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับการที่จะร่วมหุ้นกับผู้อื่นนะครับซึ่งอาจจะต้องดูรายละเอียดอย่างรอบคอบเพราะบางทีนั้นอาจจะมีอะไรแอบแฝงอยู่ในการสถานการณ์ที่ร่วมกับผู้อื่นที่อาจจะเสียผลประโยชน์แล้วก็อาจจะทำให้มีการคิดมากได้ภายหลังได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง ด้วยนะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้ชาววันพฤหัสบดีนะครับต้องคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบเช่นกันนะครับเพราะบางทีมีคนที่ไม่พึงประสงค์ดีก็มีเช่นกันนะครับที่จ้องจะเอารัดเอาเปรียบนะครับที่จะกอบโกย ในเรื่องผลประโยชน์ของท่านไปนะครับอันนี้ก็ดูดีๆด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การคุ้มครองดูแลไพ่ใบที่เก้านะครับใบ สุดท้ายการรักษาสมดุลได้ในทิศทางที่ดีนะครับซึ่งอาจจะต้องทุ่มเท นะครับทั้งกายทั้งใจสองมือสองเท้าทั้งหัวใจนะครับที่ต้องปรับทุ่มเทรักษาสมดุลและก็สภาพคล่องความสำเร็จก็เข้ามาได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็เรียกว่าเดือนนี้ท่านจะต้องทุ่มเทด้วยความใส่ใจนะครับ ด้วยความคลั่งไคล้อยู่ในหน้าที่การงานพอสมควรทั้งทุ่มเททั้งเวลาและก็ทุ่มเททั้งความใส่ใจเป็นพิเศษนะครับก็จะทำให้ไปสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่เปลี่ยนไปยามมาก็จะส่งผลสำเร็จผลเติบโตขึ้นมา สนมราคากับการรอคอยได้ทิศทางที่ดีแล้วเมื่อเกิดความสำเร็จแล้วก็ไปสู่ความมั่นคงความเป็นเสถียรในทิศทางที่ดีกับสี่ไม้เท้านะครับที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์บางคนนั้นก็จะมีการไปจับฉวยในเรื่องของการทำธุรกิจสีเทาๆซึ่งอาจจะอยู่ในการช่วงคิดพินิจพิเคราะห์อยู่นะครับในการที่จะไปจับทำในเรื่องของธุรกิจสีเทาๆในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับ ทิศทางของการงาน อาชีพของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับก็เกิดความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับซึ่งแม้บางสถานการณ์อาจจะต้องจบอะไรลงนะครับยุติลงแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ ประกอบสัมมาอาชีพนะครับซึ่งอาจจะต้องมีการเดินทางบางคนถึงต่างประเทศด้วยนะครับอะไรที่มีการชะเง้อชะงัก จะรออยู่ที่อาจจะไม่สมดังใจหวังนะครับก็จะสามารถทุ่มเทและก็ปรับสมดุลให้เกิดความคล่องตัวได้ในทิศทางที่ดีสู่ความสำเร็จนะครับพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังบุญบารมีของท่านและก็ พลังของ ภูมิจิตวิญญาณแห่งความรู้ของท่านนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นพัฒนาในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านให้มีการเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีและก็สู่ความสำเร็จสู่ความสมหวังดังตั้งใจปรารถนานะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การเชื่อถือให้การสนับสนุนในทิศทางที่ดีส่งเสริมนะครับไปสู่ความสำเร็จสู่ความเติบโต สิ่งที่ต้องห่วงระมัดระวังก็คือในเรื่องของการที่กังวลมากจนเกินไปเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สถานการณ์ที่บางทีให้ดูดีๆด้วยที่บางคนอาจจะไม่พึงประสงค์ดีที่อาจจะจ้องในเรื่องของการกับอา จะเลื่อยเก้าอี้อะไรบ้างก็ตามแต่นะครับหรือในเรื่องของสกัดกั้นความเจริญเติบโตของท่านนะครับอาจจะมีผู้เข้ามาไม่ประสงค์แล้วก็การที่จะลงทุนลงทุนร่วมหุ้นกับผู้ใดก็ให้ใช้ความรอบคอบนะครับที่อาจจะทำให้ท่านเสียประโยชน์ ได้เช่นกันที่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับซึ่งอาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรเข้ามาแอบแฝงในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนกับผู้อื่นนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับ การงานนั้นก็สำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับการเงินนั้น ก้าวไปเช่นกันนะครับกับการเปิดไพ่นะครับไพ่ใบแรก The Emperor นะครับความมั่นคงทางการเงินนะครับที่มาจากรายได้รายรับธุรกิจ หรือหน้าที่ตำแหน่งส่วนตัวที่มั่นคงอยู่นะครับรายได้รายรับเข้ามา เงินตราจากต่างประเทศก็ดึงดูดเข้ามาด้วยนะครับบางคนรอในเรื่องของเงินทุนที่รอหุ้นส่วนเข้ามาสนับสนุนในช่วงเดือนนี้นะครับที่อาจจะขยับขยายอะไรให้เติบโตกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับอาจจะจำเป็นต้องผู้เข้ามาสนับสนุนมาร่วมหุ้นลงทุนด้วยนะครับก็มีการรอในเรื่องของเงินทุนก็จะเข้ามานะครับแล้วก็ The Lovers นะครับความสำเร็จที่ดึงดูดรายได้รายรับเข้ามานะครับบางคนก็จะมีเพิ่มเส้นทางใหม่ๆของอาชีพที่มีเข้ามาแล้วก็เป็น เส้นทางรายได้ทางการเงินที่เข้ามาเสริมเพิ่มเติมมากกว่าที่เคยมีอยู่นะครับ บางคนอาจจะมีทั้งในเรื่องของงานตำแหน่งประจำอยู่แล้วมีรายได้มั่นคงอยู่แล้วแล้วก็จะมาสร้างในเรื่องของการลงทุนธุรกิจส่วนตัวของตัวเองแล้วก็เป็นสร้างเส้นทางต่างรายได้รายรับเข้ามาเสริมเพิ่มเติม นะครับหรือบางคนก็ในเรื่องของโชคลาภนะครับที่อาจจะเข้ามาเงินแบบพลุกๆลอยๆนะครับก็เข้ามาได้ด้วยแต่อาจจะไม่ได้ก้อนโตอะไรใหญ่มากมายนักนะครับแต่ก็เข้ามาสร้าง เติมเต็มทางการเงินได้ในทิศทางที่พึงพอใจได้เช่นกันนะครับ ไปใบต่อมานะครับ The Star นะครับการได้รับปรับสมดุลทางการเงินในทิศทางที่ดีนะครับถ้าใครที่มีปัญหาทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับ ขาดสภาพคล่องบ้างอะไรบ้างนะครับ หรือบางทีในเรื่องของสายอาชีพที่เคยสร้างผลประโยชน์สร้างรายรับที่พลังของมวลชนสนับสนุนให้เกิดรายได้รายรับมากแล้วอาจจะมีการหย่อนยานด้อย ลงไปนะครับก็จะกลับมาเติมเต็มต่อไปในทิศทางที่ดีที่จะทำให้ดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาด้วยความคล่องตัวด้วยความสมดุลเหมือนที่เคย มีนะครับก็เป็นสิ่งที่เข้ามาเติมเต็มให้การเงินนั้นอยู่ในสภาพสมดุลสภาพคล่องที่ ดีนะครับและก็เดอะมูนบางคนก็วิตกกังวลในสถานการณ์ต่างการเงินอยู่นะครับ ไปกังวลในเรื่องอะไร และก็ความกังวลนั้นก็ถูกกระจัดออกไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ก็เข้ามานะครับทั้ง The Empress และก็ The Emperor นะครับที่ขึ้นมาความมั่นคงในทางการเงินนะครับที่จะมีเข้ามากับความสำเร็จและก็ความสำเร็จนี้เกิดขึ้นที่จะส่งผลรายได้รายรับแล้วก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะยาวทั้งสิบสองเดือนนั่นเองนะครับก็เรียกว่ารายได้รายรับที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะครับแม้จะมีสถานการณ์อะไรทำให้กังวลบ้างก็ตามใน ภาวะทางการเงินก็ตามนะครับความมั่งคั่งความมั่งมีอุดมสมบูรณ์ บูรณ์ก็เข้ามาด้วยความคล่องตัวด้วยความเป็น The Empress นะครับแล้วก็ อัศวินถือถ้วยนะครับการเดินหน้าไปกับความเจริญเติบโตรุ่งเรืองการที่ทุ่มเทเอาใจใส่ดูแลบริหารจัดการการงานธุรกิจด้วยความใส่ใจด้วยความรักนั่นเองนะครับก็ทำให้ ความเติบโตเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและก็ก้าวไปอย่างต่อเนื่องในการที่จะดึงดูดผลประโยชน์เข้ามาผลรายรับเข้ามาบางคนก็มีพลังแห่งเสน่หาพลังแห่งความรักนะครับที่อาจจะมีเงินเข้ามาสนับสนุนอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับอย่างบางอาชีพนะครับที่อาศัยในเรื่องของการที่ ผู้เมตตาผู้ใจดีผู้พ่อมารีนะครับที่ให้ความเมตตาเข้ามาเกื้อหนุนทางการเงินอยู่อย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีก็ดึงดูดเงินเข้ามาด้วยพลังแห่งความ เมตตากรุณาแห่งความรักใคร่อะไรก็ตามนะครับที่ส่งผลทางการเงินให้ดึงดูดเข้ามา ให้กับชาววันพฤหัสบดี อย่างลื่นไหลอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับและก็ความปลอดภัยทางการเงินที่รู้จักใช้ความสงบนิ่งนะครับสี่ดาบนะครับ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายใบที่เก้านะครับ Temperance นะครับในเรื่องของการ เติมเต็มกับการได้รับปรับสมดุลในทิศทางที่ดีนะครับ แม้ว่าท่านจะมีสถานการณ์อะไรที่ต้องให้คิดกังวลก็ตามนะครับเพราะไพ่ใต้สำรับนั้นก็ในเรื่องของการคิดกังวลในเรื่องทางการเงินเช่นกันนะครับแต่ก็จะได้รับคำปรึกษาได้รับการสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องธุรกิจการค้าการขายอะไรก็ตามในเชิงพาณิชย์นะครับหรือการเป็นนายหน้าอะไรก็ตามนะครับที่ว่าจะนำมาซึ่ง ผลประโยชน์ผลกำไรมากมายนะครับแม้จะมีสถานการณ์ของการวิตกกังวลอะไรอยู่ก็ตามนะครับแต่สถานการณ์การเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาเติมพลังสมดุลให้เกิดขึ้นไปใบที่เก้านะครับแล้วก็เติมแล้วก็สู่ความมั่นคงแข็งแรงในทิศทางที่ดีนะครับไปใบแรกนะครับเงินตราที่หลั่งไหลเข้ามาจากความสำเร็จของการงานหรือธุรกิจนะครับเงินตราจากต่างประเทศก็หลั่งไหลเข้ามามาสร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นนะครับก็เป็นทิศทางการเงินที่คล่องตัวที่ดีนะครับ The Empress ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นทิศทางของความอุดมสมบูรณ์ทางการเงินนะครับใครที่เคยมีปัญหาสะดุดทางการเงินไม่คล่องตัวก็จะเข้ามาเติมเต็มนะครับเติมความสมดุลให้เกิดขึ้นในทิศทางที่ดีนะครับที่จะเติมเต็มทางการเงินเพราะบางทีที่ผ่านมาอาจจะทำให้ ชาววันพฤหัสบดีนั้นกังวลสถานการณ์การเงินก็ได้นะครับที่บางทีที่ผ่านมานั้นทำให้เกิดความสภาพคล่อง และก็ขาดความสมดุลลงไปบ้างก็ทำให้กังวลนะครับแต่อย่างไรก็ตามเงินก็จะหลั่งไหลออกจากสภาวะความกังวลนั้นนะครับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เงินที่หลั่งไหลเข้ามาจากความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวใดๆก็ตามนะครับหรือในเรื่องการ ทางผลเกษตรนะครับหรืองานตำแหน่งประจำก็ตามเจ้าจะดึงดูดเงินรายได้รายรับเข้ามาจากที่ท่านทุ่มเทเอาใจใส่ ที่ดึงดูดเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องและเงินจากพลังแห่งความรักใคร่เมตตาปราณีก็เข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีในเรื่องของโชคลาภแม้จะไม่มีก้อนใหญ่ก็ตามนะครับแต่ก็ เข้ามาปรับปลายได้เช่นกันที่เข้ามาเติมเต็มมาปรับสมดุลให้เกิดขึ้นในสภาวะทางการเงินให้กับชาววันพฤหัสบดีด้วยความคล่องตัวต่อไปได้เช่นกันนะครับ แล้วก็มาดูในเรื่องของความรักนะครับของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในเดือนเมษายนนี้นะครับกับการเปิดป้ายเก้าใบเช่นกันในการ เกี่ยวกับความรักโดยพอประมาณนะครับป้ายใบแรกขึ้นมานะครับเด็กถือไม้เท้านะครับ ป้ายใบต่อมาสิบ ไม้เท้านะครับ ไปใบต่อมา The Devil นะครับ แล้วก็แปดไม้เท้า แล้วก็ หกเหรียญนะครับ แล้วก็หนึ่งถ้วย แล้วก็ The Lover นะครับ แล้วก็เจ็ดถ้วย ไพ่ใบสุดท้ายใบที่เก้าในเรื่องของความรัก The Fool นะครับ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับนะครับ The Tower นะครับที่อาจจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันทันด่วน นะครับแล้วก็ในเรื่องของความหวาดระแวงอะไรอาจจะมีเข้ามานะครับในเรื่องของ เจ็ดดาบนะครับที่อาจจะเข้ามาเป็นสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความกังวลในสถานการณ์ของความรักเกิดขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามทุกอย่างก็จะสงบลงได้ในทิศทางที่ดีนะครับกับห้าดาบนะครับเจ็ดดาบที่ขึ้นมาบางทีอาจจะมีอะไรเข้ามาสร้างความหวาดระแวงให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะครับที่อาจจะเป็นสถานการณ์ใหม่ๆเข้ามา ให้กับชาววันพฤหัสบดีในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับในสถานการณ์ของความรักซึ่งอาจจะมาจาก อะไรก็ตามนะครับที่อาจจะเป็นพลังของ ทำให้เกิดความคิดกังวลขึ้นในกองชาววัน พฤหัสบดีนะครับสำหรับคนที่ใช้ชีวิตคู่หรือคนคบนะครับซึ่งบางทีนั้นก็อาจจะมีอะไรที่เป็นพฤติกรรมที่ใช้ในตอนเป็นโสดๆอยู่นะครับซึ่งอาจจะนำมา ใช้ในตอนที่ใช้ชีวิตคู่ก็จะทำให้มีการหวาดระแวงในเรื่องของการที่จะ คิดไขว้เขวทางด้านการแบ่งสรรปันใจอะไรเกิดขึ้นนะครับก็จะเป็นสถานการณ์ที่เข้ามา ทำให้เป็นสถานการณ์ที่เข้ามาเป็น สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเร่งด่วนใน เดือน เมษายนนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ สร้างอะไรที่เป็นความรู้สึกใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับให้ความรักความสัมพันธ์นั้นบางทีก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ดีๆเข้ามานะครับถ้าการใช้ชีวิตคู่ที่บางทีเราใช้แบบเป็นโสดๆไม่ได้นะครับก็ต้องใช้ปรับสถานการณ์ อะไรที่ใหม่ๆเข้ามาที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่แตกต่างออกไปนะครับที่มาดูแลใจใส่ในความรักความสัมพันธ์ แบบชีวิตคู่นะครับให้เป็นเหมาะสมด้วยการทุ่มพลังเสน่หาเข้าหากันดูแลใจใส่นะครับรักษาสมดุลให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์กำจัดอะไรที่เป็น ลักษณะที่เราเคยใช้ในตอนที่เป็นแบบโสดๆนะครับออกไปแล้วก็มาดูแลเอาใจใส่ในความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นดูแลคนรักแล้วก็ให้พลังแห่งความรักให้กันและก็ที่ได้รับมานั้น ให้เกิดความสมดุลนะครับแล้วก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการพัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับไปสู่ของความเข้าใจซึ่งกันและกันและก็สู่ความรักความอบอุ่นที่มอบให้กันด้วยการดูแลเอาใจใส่ ด้วยความใคร่ครวญด้วยความรอบคอบด้วยความรู้สึกที่ดีๆนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับแม้ว่าจะมีการเหน็ดเหนื่อยอะไรก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ควรที่จะปล่อยปละละเลยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ดูแลความรักความสัมพันธ์ด้วยเสน่หาด้วยความใส่ใจนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคู่รัก หรือคนคบนะครับได้รับการดูแลพัฒนาต่อไปกับความเติบโตรุ่งเรืองนะครับที่จะมีความรักที่ล้นใจเข้าหากันทำให้ความรักความสัมพันธ์เดินหน้านะครับด้วยความสมดุลด้วยความสุขด้วยความมั่นคงนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมาบอกกล่าวนะครับเพราะบางทีนั้นก็มีหลายๆหลายรายหลายรายนะครับที่บางทีก็มีคู่แล้วแต่ว่าในลักษณะของการที่จะ ใช้ ความสุขให้กับตัวเองแบบตอนเป็นโสดๆในลักษณะนั้นอยู่นะครับก็จะตั้งเป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์หลายๆคู่นะครับที่มีเข้ามาเพราะฉะนั้นบางอย่างเราต้องปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อสร้าง อะไรที่เป็นใหม่ๆเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ที่ดูแลใจใส่ในแบบคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบนั่นเองนะครับที่จะมอบความรู้สึกดีๆเข้าหากันอะไรที่ ละเว้นได้ก็ละเว้นนะครับก็จะทำให้ เพราะโอกาสของการใช้ชีวิตแบบโสดๆมาใช้กับชีวิตคู่ก็อาจจะไปสร้างสถานการณ์ของการให้เกิดการแบ่งสรรปันใจอะไรขึ้นมาได้เช่นกันแล้วก็อาจจะเป็นสภาวะทำให้เกิด เป็นปัญหาวิกฤตเข้ามาเร่งเร่งด่วนได้เช่นกันนะครับที่จะส่งผลให้มีการหวาดระแวงในเรื่องการแอบแฝงอะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้พลัง ดีๆนะครับในการที่จะ คลี่คลายสถานการณ์อะไรที่เป็นเป็นปัญหานะครับให้เบ็ดเสร็จลงได้นะครับแล้วก็ให้ทุกอย่างมันสงบ ลงนะครับก็ไปครับด้วย ห้าดาบนะครับทุกอย่างก็จะสงบลงในทิศทางที่ดีเพราะบางสถานการณ์นั้นที่เข้ามาแล้วก็สร้างความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจให้เกิดขึ้นได้ในความรักความสัมพันธ์นะครับแต่ว่าการไปใช้ชีวิตแบบ โสดๆของการร่วมชีวิตคู่นะครับก็จะทำให้มีการเหมือนหวาดระแวงว่าอะไรมันมีแอบแฝงอยู่นั่นเองนะครับ ทีนี้ในเรื่องของคนโสดนะครับคนโสดในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับก็จะมีความรักเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับบางคนนั้น นะครับที่อาจจะเจอรักที่ดีๆเข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับของการเริ่มต้นที่จะมีความรักความสัมพันธ์ขึ้นมานะครับบางทีเส้นสายการงานหรือการเดินทางอะไรเกิดขึ้นนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์เข้ามาบางคนก็ยังไม่ทันระมัดระวังตั้งตัวนะครับความรักก็จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่จะมีเจอกันแล้วก็มอบความรู้สึกที่ดีๆอย่างล้นใจเข้ามากันแล้วก็เป็นความรักที่จะคบกันต่อไปเป็นรักที่ดีๆนะครับแต่บางคนก็ดูดีๆด้วยนะครับสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเริ่มต้นแล้วทำให้เป็นรักที่อาจจะไม่สวยหรูก็ได้นะครับอาจจะเป็นรักฉาบฉวย ที่เข้ามาได้ด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือไม่โสดก็ตามนะครับที่อาจจะไปสร้างสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นบางทีก็ไปเติมพลังความสุขให้กับตัวเองในแหล่งสำราญเบิกบานใจหรือในสถานที่อาโคจรนะครับที่อาจจะเข้ามาแล้วก็เป็นพลังที่อาจจะไปทำให้ก่อเกิดสถานการณ์ของการแบ่งสรรปันใจสำหรับคนที่มีคู่หรือคนที่คนคบอยู่นะครับที่บางทีไปพบอะไรเข้ามาเย้ายวน และก็ไกลมาหวานเสน่ห์นะครับก็ทำให้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาแบบเกี่ยวกับเชิงโลกีอะไรเข้ามานะครับก็อาจทำให้เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ในภายหลังได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าไม่พึงประสงค์ในเรื่องของรักที่ฉาบฉวยนะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับก็จะทำให้ เดินหน้าต่อไปด้วยความ ใช้ชีวิตที่ดีๆในการที่จะไปพบรักที่ดีๆต่อไปนั่นเองนะครับ ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้สำหรับคนที่ มีทั้งรักดีๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับและก็รักที่อาจจะเข้ามาด้วยเกี่ยวกับรักเกี่ยวกับเสน่หาเกี่ยวกับตัณหาเกี่ยวกับเชิงโลกีอะไรเข้ามาสร้างความผูกพันให้เป็นลุ่มหลงได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังทั้งคนที่โสดและก็ไม่โสดนะครับ ส่วนบางคนก็ยังมีหน้าที่ในเรื่องของการรับผิดชอบภาระการงานธุรกิจ และก็ดูแลการงานให้เติบโตให้มีความมั่นคงทุ่มเทอยู่กับการงานนะครับเหน็ดเหนื่อยและก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอยู่นะครับจึงบางทีก็ไม่ใส่ใจในเรื่องของความรักก็ขออยู่แบบโสดๆในการรับผิดชอบหน้าที่ที่รับผิดชอบอยู่และก็ดูแลการงานให้ มั่นคงและก็ที่มากมายอยู่นะครับจึงไม่มีเวลาในเรื่องของการที่จะมาเสาะแสวงหาความรักนั่นเองนะครับก็ยังต้องอยู่แบบโสดๆต่อไปนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในเดือนเมษายนนี้นะครับก็โดยพอประมาณนี้ก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ